แปดอันดับอาหารประเทศลาว อันดับที่ 1 สลัดหลวงพระบาง เป็นอาหารขึ้นชื่อชนิดหนึ่ง มีรสชาติกลางๆ อันดับที่ 2 เฝอ เป็นอาหารจานด่วนที่มีทั่วไปทุกเมือง หน้าตาไม่ต่างกับก๋วยเตี๋ยว อันดับที่ 3 บาแกดหรือข้าวจี่ เป็นขนมปังฝรั่งเศส อันดับที่ 4 ลาบ เป็นอาหารของคนลาวที่นิยม และคนไทยก็นิยมเช่นกัน อันดับที่ 5 ส้มตำหรือตำบักหุ่ง หน้าตารสชาติเหมือนส้มตำประเทศไทย อันดับที่ 6 ข้าวเปียก มีเส้นเป็นกลมๆ หน้าตาคล้ายกับก๋วยเตี๋ยวประเทศไทย อันดับที่ 7 ไข่แผ่นทอด มีหน้าตาคล้ายกับสาหร่ายทอด อันดับที่ 8 ซุปไก่ มีหน้าตาคล้ายต้มยำไก่ รสชาติแซ่บอีหลี อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ